Small Gear Reducer เป็นมอเตอร์เกียร์ที่มีน้ำหนักเบา ประกอบด้วยมอเตอร์และหัวเกียร์ ใช้เพื่อเพิ่มแรงบิดในการใช้งานที่ต้องการการขับเคลื่อนไม่เร็วมากนัก และลดรอบของความเร็วเพื่อให้เหมาะสมกับงาน หล่อลื่นด้วยจารบี ทำให้ง่ายต่อการบำรุงรักษา สามารถรับงาน Heavy Load ได้ดี Small Gear Reducer สามารถใช้ในกลุ่มทุกอุตสาหกรรม เช่น ใช้ในงานระบบลำเลียง ขับเคลื่อนเครื่องจักร เครื่องผสม บรรจุ เครื่องโม่ งานที่เกี่ยวกับอาหารและงานเครื่องจักรกลการเกษตร จุดเด่นของมอเตอร์เกียร์ เป็นมอเตอร์เกียร์ขนาดเล็ก ส่งกำลังแบบเฟืองเฉียง แข็งแรงทนทาน หล่อลื่นด้วยจารบี ระบายความร้อนได้ดี สามารถเลือกติดเบรก DC ได้ตามความต้องการในการใช้งาน คุณสมบัติของ Small Gear ใช้กับมอเตอร์ได้ตั้งแต่ 0.25 แรง ถึง 5 แรง มีอัตราทดตั้งแต่ 3 ถึง 200 มีทั้งไฟซิงเกิลเฟสและ three phase ลักษณะของเกียร์มีทั้งแบบขาตั้งและหน้าแปลน ตัวเสื้อทำด้วยอลูมิเนียมและเหล็ก มีความแข็งแรงทนทาน